งอยู่บนรถ นั่งบนรถเมล์ รถอะไรก็แล้วแต่ของเขาอะนะ ระยะเวลาในการเดินทางอะมันเยอะ มันนานนะคะ หนาวน่าดู หนาว หนาวค่ะ ข้างนอก -1 -0 หนาวอยู่นะคะ ลูกก็เลยบอกว่าขอหาที่อยู่ที่มันใกล้ที่ทำงาน แต่ก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าจะได้บรรจุหรือเปล่า แต่เขาก็บอกว่าเขาแฮปปี้กับงานที่เขาทำอยู่นะคะ ป้าโมนาก็โอเค ถ้าเธอแฮปปี้ ฉันก็คิดว่า ฉันก็หวังว่าเธอจะผ่าน เขาเรียกว่า ผ่านโปรใช่ไหมคะเนาะ ก็หวังว่าเขาจะผ่านโปรนะคะ เราก็อยากให้เขาผ่านโปรนั่นแหละ ตอนนี้จากค่าห้อง 4,500 ลูกก็ไปหาห้อง 3,000 กว่าๆ คือเหมือนคิดเหมือนสมัยโมนาแต่ก่อนเลย เราอะบางทีอะลูกเราอะทำอะไรอะมันเหมือนคล้ายๆเราสมัยแต่ก่อน เราอยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียว เราแค่หาที่ซุกหัวนอน แล้วก็หาความปลอดภัย ป้าโมนาก็ให้ลูกไปเซอร์เวย์ดูก่อนนะคะ ว่าห้องพักมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ หนึ่ง มันมี เขาเรียกว่าอะไร แข็งแรงไหม เขาเรียกมุ้งลวดใช่ไหม หรือว่าเหล็กกรงเหล็กอะไรเงี้ย สมัยนี้นะคะ ไว้ใจอะไรไม่ได้จริงๆเนาะ เราก็ต้องมีกรงเหล็ก แล้วก็กรงเหล็กไหมอะ เขาเรียกกรงเหล็กไหม เออ นั่นแหละ กรงเหล็กนั่นแหละนะ ให้ลูกนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกเราอันตรายเนาะ ให้ลูกหาที่อยู่ที่มันนั่นๆ ก็ตอบตกลงไปแล้วแหละว่าเป็นตรงนั้น สำหรับที่อยู่ลูกใหม่นะคะ คงย้ายสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ แล้วคราวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ คือลูกพอย้ายสิ้นเดือนเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า ที่เก่าเราก็ต้องออกวันที่ 31 ที่ใหม่เราก็ต้องเข้าวันที่ 1 ใช่แล้วลูก แล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ย หนึ่ง ตอนเนี้ยของ 100% ที่ลูกแพลนไว้อะนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเจ้คนสวย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกที่ลูกแพลนไว้อะ ของ 100% ลูกเขาจะให้พ่อเขามาขน 80% กลับบ้านเลยนะ เหลือไว้ใช้แค่ 20% อะไรที่สำคัญสำคัญ เช่น ตู้เย็น ไมโครเวฟ พัดลม ที่ลูกจะเอาไว้ แล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาอะ ป้าโมนา ตอนนี้ป้าโมนาก็พยายามบอกเขาว่า เสื้อผ้าอันไหนที่ไม่ใช้หรือใส่ไม่ได้ลูก ลูกพับเก็บใส่ถุงแล้วลูกเอาไปบริจาคเลย โมนาจะบอกให้เขาเอาไปบริจาคตลอดนะ แต่บางทีเขา อันนี้ก็ยังเสียดาย อันนี้ก็ยังเสียดาย แต่ก่อนเขาตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เขาผอมลง เขาก็เอาเสื้อผ้าเก่ามาใส่ได้ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ โอ้ย จะทิ้งก็เสียดายนะคะ จะทิ้งก็เสียดาย พี่บัวหลวงก็สวัสดีพี่สุพจน์นะคะ เนาะ เดี๋ยวป้าโมนาขออ่านคอมเมนต์เนาะ ป้าโมนายังไม่ได้กินอาหารเช้า ว่างเมื่อไหร่ก็พากันเที่ยว อันนี้ก็คือแม่ไก่ของเรานะคะ แม่ไก่ก็สวัสดี สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหลนะคะ ทักทายกันนะคะ พี่บัวหลวงอิ่มบุญสุขก็สวัสดีค่ะนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็พากันเที่ยวก็ไม่ได้ดูเลยจ้า <laughs> ไม่ได้ดูเลยจ้านะคะ พี่บัวหลวงก็บอกสวัสดีจ้า แม่ไก่นะคะ จากพี่บัวหลวง ว่างมาแม่ไก่ของเราก็สวัสดีค่ะ พี่บัวหลวงนะคะ จากแม่ไก่นะคะ พี่บัวหลวงก็สวัสดี ที่ไหนก็มีค่าใช้จ่ายใช่ทุกที่นะ แล้วลูกเราอะถ้ายังไม่ถึงฝั่งหรือลูกเรายังไปไม่รอด เราก็ต้องค่อยช่วยเขาอยู่อะ20กว่าแล้วแต่ยังก็ยังต้องช่วยอยู่อะพี่บัวหลวง ยังต้องช่วยเหลือลูกอยู่นะจ๊ะแม่ไก่ของเราก็อยู่ใกล้ ๆ ที่ทำงานจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น อันนี้เรื่องจริงนะคะ เราก็อยากให้เขาอยู่ใกล้ ๆ ที่ทำงานนะคะ แต่ดีหน่อยลูกก็ไปหาแล้วแหละก็ได้แล้วนะคะ หนาวน่าดูเลยอยู่ต่างประเทศนะคะ อากาศ0องศาติดลบ0องศาเนาะทางนี้แดดดีติดลบ1ใกล้เคียงกันนะคะเนาะทางนั้นติดลบ1พี่สุพจน์ของเราก็สวัสดีครับ เจ้คนสวยก็สวัสดีครับ พี่สุพจน์นะคะ พี่บัวหลวงก็สวัสดี สวัสดี คุณสุพจน์นะคะ จากพี่บัวหลวงของเรา ป้าโมนายังไม่ได้อุ่นตับเลยนะเนี่ยป้าโมนาจะกินตับอาหารเช้านะคะ ของป้าโมนาเหมือนเคยแหละนะคะ แต่เพียงแต่ว่าขึ้นมาเมาส์มอยพูดคุยกัน จะได้มีคลิปลงด้วย <laughs> หาคลิปลงนะคะ หาคลิปสั้น5นาทีลงนะคะ ตอนนี้ก็ดีนะพูดถึงว่า